อัปเดตนะครับเรื่องราวของ Joao Palhinha นะครับล่าสุดนะครับสโมสรลิเวอร์พูลนะครับก็ยังคงมีข่าวเชื่อมโยงกับ Joao Palhinha นะครับวันนี้นะครับ Jose Enrique นะครับอดีตตำนานของลิเวอร์พูลนะครับได้ออกมาชี้นะครับว่าลิเวอร์พูลควรเซ็นสัญญากับหมายเลขหกอย่าง Joao Palhinha สิ่งสำคัญที่สุดของลิเวอร์พูลก็คือมีความยืดยืดหยุ่นทางการเงินเขาควรที่จะจัดสรรงบประมาณนะครับในการเซ็นสัญญากับ Joao Palhinha เพื่อลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกนั่นเองนะครับ Joao Palhinha นะครับได้รับการพิสูจน์แล้วนะครับว่าคือกองกลางหมายเลขหกที่หลายสโมสรตามหาอยู่นะครับโดยเฉพาะลิเวอร์พูลนั่นเองนะครับตัวของ Jose Enrique นะครับก็ได้ออกมาให้ทัศนะไว้นะครับลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับอาจจะไม่ลงทุนในตลาดเดือนมกราคมนี้เลยนะครับขึ้นอยู่กับความยืดหยุ่นทางการเงินนั่นเองนะครับท่านสามารถฟังข่าวลิเวอร์พูลฉบับเต็มได้ในลิงก์ข้างล่างนี้นะครับคลิกได้เลยขอบคุณครับ